ชีวิตบ้านๆครับอยู่น้ำโขกน้ำปลาน้ำไห่น้ำนา ค่าใช้จ่ายแถบบ่มี มันต้นผักขาพี่น้อง ตัดลงบางอาทิตย์ก่อน กำลังปงยอดเต็มอยู่ พอติดใหม่แล้วมันก็เกิด เห็นเพิ่งเก็บขายอยู่นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ แต่หน่อยมกใส่ใบตอง ใบเขา คือจักซี่แสบๆ พ่อแม่เพิ่นเคยพาเฮ็ดให้กิน มกแขนแค่นี้ครับเครื่องปรุงออดปลาบ่มีแนวยาก นี่นะครับพริก แต่ผมสิใส่แค่นี้เพราะใส่ผักกระแยง ใส่ผักพริก ใส่ตะไคร้ ออดแขนกิน เกิดหลายอยู่นะครับเป็นปลาอยู่ กำลังงาม อยากให้พี่น้องได้กินน้ำเนาะ สำหรับ ผู้สมัครใส่ผักอื่น <coughs> ก็ใส่นะครับ ครับหนึ่ง ไปออดปลากันพี่น้อง จักหน่อยมากินข้าวเช้านำคนโขกเด้อ แซ่บๆ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ไปหาเก็บพริกบักพริกดิบมาใส่น้ำ ใส่น้ำปลาแดกผงชูรส ไปหาเก็บพริกบักพริกดิบมาใส่น้ำ ใส่น้ำปลาแดกผงชูรส สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกผู้ทุกคนนะครับ มื้อเช้าพยายามตรงมา กูมือเคยฝนตกพี่น้องเอ้ยฝน ใส่ผักกระแยงนี่หอมเป็นแซ่บนะ ตั้งแต่แกงน้ำผสมผมก็ใส่เด้ มันต้นผักขาพี่น้อง ตัดลงบางอาทิตย์ก่อน กำลังปงยอดเต็มอยู่ นี่นะครับสำหรับผู้มากินสิหอมดีนะครับผักกระแยง หอมๆเลยใส่แกงปลาแกง นั่นก็ได้ ลงไปนี่ ที่จริงแถวนี้น้ำให้หน้ามันก็หลายอยู่หรอกแต่ว่า อยู่ให้หน้าให้นี่มันบ่มี ก็เลยเอามาถิ่มไว้ นี่บ้านอยู่นี่ ปีนี้ฝนดีครับน้ำทั้งโคกเต็มนี่ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ แต่ผมสิใส่แค่นี้เพราะใส่ผักกระแยง ใส่ผักพริก ใส่ตะไคร้ ออดแขนกิน ใส่พอประมาณใส่หลายมันสิออกหืนๆจักหน่อย ของทุกอย่างต้องมีความพอดีนะครับบ่แม่นว่า หอมน่ะสิใส่หลายเลย มันต้นผักขาพี่น้องตัดลงบางอาทิตย์ก่อน กำลังปงยอดเต็มอยู่ นี่บ้านอยู่นี่ ปีนี้ฝนดีครับน้ำทั้งโคกเต็มนี่ ไปหาเก็บพริกมันพริกดิบมาใส่น้ำ ใส่น้ำปลาแดกผงชูรส มันต้นผักขาพี่น้องตัดลงบางอาทิตย์ก่อน กำลังปงยอดเต็มอยู่ มีหยังหรอกแต่ว่ารายได้ก็บ่มีหยังคือกันแต่ละมื้อ อย่างเช้านี้ปลาก็ไปหามา ผัก ใส่ผักกะแยงนี่หอมเป็นแซ่บนะ ตั้งแต่แกงหน่อไม้ส้มผมก็ใส่เด้ เกิดหลายอยู่นะครับเป็นปลาอยู่ กำลังงาม อยากให้พี่น้องได้กินน้ำเนาะ สำหรับมีหยังหรอกแต่ว่ารายได้ก็บ่มีหยังคือกันแต่ละมื้อ อย่างเช้านี้ปลาก็ไปหามา ผัก มีหยังถ้าเกินพอดีมันบ่มีแนวดีจักอย่างหรอก เดี๋ยวก็ไปเอาคาเอ้ยประมาณ ไปเก็บตะไคร้สักสองหัวมาทุบใส่ ใส่ลูกโดดไปเก็บตะไคร้สักสองหัวมาทุบใส่ ใส่ลูกโดด ใส่พอประมาณใส่หลายมันสิออกหืนๆจักหน่อย ของทุกอย่างต้องมีความพอดีนะครับบ่แม่นว่า หอมน่ะสิใส่หลายเลยลงไปนี่ ที่จริงแถวนี้น้ำไหนามันก็หลายอยู่หรอกแต่ว่า อยู่ไหนาให้นี่มันบ่มี ก็เลยเอามาถิ่มไว้ไหนาหน้าเฮือนนี่น้ำเต็มอยู่ หายามเบิ่งผักขะแยง พริกกระปลูกไว้นี่ละสี่ต้นห้าต้น ก็พอได้กินย้อนอยู่ มีหยังหรอกแต่ว่ารายได้ก็บ่มีหยังคือกันแต่ละมื้อ อย่างเช้านี้ปลาก็ไปหามา ผัก นี่นะครับสำหรับผู้มักกินสิหอมดีนะครับผักกะแยง หอมๆเลยใส่แกงปลาแกง นั่นก็ได้ นี่บ้านอยู่นี่ ปีนี้ฝนดีครับน้ำทั้งโคกเต็มนี่ บ้านน้องมีบ่ผักขะแยง หลังบ้านบ่มีเลยนะครับ <coughs> บางพื้นที่นี่บ่มีเลย พี่กายเอาในมาหว่านไว้นี่ กำลังสิเกิด ถ้าผู้มักก็คือมักนะครับ อหย่างเขาเอิ่นขัวใส่น้ำน้อยๆให้มันแข็งๆ หาเบิ่งผักขะแยงพี่น้องข้างๆบ้านนี่แหละเนี่ย ชีวิตบ้านๆครับอยู่น้ำโขกน้ำปลาน้ำไร่น้ำนา ค่าใช้จ่ายแถบบ่มีหน้าเฮือนนี่น้ำเต็มอยู่ หายางเบิ่งผักขะแยง กำลังสิเกิด ถ้าผู้มักก็คือมักนะครับ พริกตะไคร้ที่มีอยู่แล้วปลูกไว้ อย่างน้อยๆก็ประหยัดค่ากับข้าวไปอีกครับ ไปเก็บตะไคร้สักสองหัวมาทุบใส่ ใส่ลูกโดด อหย่างเขาเอิ่นขัวใส่น้ำน้อยๆให้มันแข็งๆ หาเบิ่งผักขะแยงพี่น้องข้างๆบ้านนี่แหละเนี่ยผู้มักนี่หอมห่วยเอาเด้เป็นแท้แกง อ่อมกบ อ่อมปลา พี่กายเอาในมาหว่านไว้นี่ แค่นี้ครับเครื่องปรุงออดปลาบ่มีแนวยาก นี่นะครับพริก แต่เรามีเอาแค่พอหากินง่าย นี่นะครับเกิดหลายอยู่ พอละ กำลังสิเกิด ถ้าผู้มักก็คือมักนะครับ ใส่พอประมาณใส่หลายมันสิออกหืนๆจักหน่อย ของทุกอย่างต้องมีความพอดีนะครับบ่แม่นว่า หอมน่ะสิใส่หลายเลย ย่างเหรียญ ที่จังแสบคือหยังนี่ แต่ว่ามันนี่สิออดเอา ออดก็คือออ ออ ชีวิตบ้านๆครับอยู่น้ำโขกน้ำปลาน้ำไร่น้ำนา ค่าใช้จ่ายแถบบ่มี นี่นะครับเกิดหลายอยู่ พอละ บ้านน้องมีบ่ผักขะแยง หลังบ้านบ่มีเลยนะครับ <coughs> บางพื้นที่นี่บ่มีเลย มีหยังหรอกแต่ว่ารายได้ก็บ่มีหยังคือกันแต่ละมื้อ อย่างเช้านี้ปลาก็ไปหามา ผักกาบหนึ่ง ไปออดปลากันพี่น้อง จักหน่อยมากินข้าวเช้านำคนโคกเด้อ แซ่บๆ นี่นะครับเกิดหลายอยู่ พอละ ใส่ผักขะแยงนี่หอมเป็นแซ่บนะ